หลอนทั้งพนมเปญค่ะ เปิดรับหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด เกาหลีใต้ รบเด็ดขาดช่วยตัวประกันโหด ปะทะแก๊งอิทธิพลเขมรค่ะ หลังจากที่รัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะได้ออกมาประกาศว่า เตรียมส่งตำรวจหน่วยข่าวกรองแห่งชาติค่ะไปที่กัมพูชา หลังจากที่พลเมือง แปดสิบ คนค่ะ ยังสูญหาย ล่าสุดได้มีการเปิดเผยค่ะถึงหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ของเกาหลีใต้ที่เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือตัวประกันค่ะสำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานว่ามีชาวเกาหลีราว แปดสิบ คนค่ะในกัมพูชายังคงสูญหายตามรายงานของกระทรวงการต่างประเทศ ขณะที่รัฐบาลกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่พุ่งสูงขึ้น เจ้าหน้าที่ในกรุงโซลแสดงความวิตกกังวลต่อรายงานจำนวนมากที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม คอลเซ็นเตอร์ และแก๊งลักพาตัวชาวเกาหลีค่ะโดยตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ มีการยื่นเรื่องผ่านสถานทูตเกาหลีประจำกัมพูชาทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบ คดี รวมถึงรายงานที่ยื่นเองหรือจากครอบครัว และคนรู้จักในเกาหลีค่ะ มีคดีที่ถูกปิดไปแล้วประมาณ สองร้อยหกสิบ คดี และยังคงมีคดีตกค้างประมาณ แปดสิบ คดี เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศกล่าวค่ะ ขณะที่อีอึนจูค่ะ สสพรรคประชาธิปไตยเกาหลีใต้ระบุว่ารัฐบาลไม่ควรตัดความเป็นไปได้ในการแทรกแซงทางการทหารหากความพยายามทางการทูตล้มเหลวค่ะ เราต้องแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่าใครก็ตามที่ก่ออาชญากรรมหรือมุ่งร้ายต่อชาวเกาหลีจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงค่ะ หากรัฐบาลกัมพูชาไม่ตอบสนองอย่างทันท่วงที เราควรพิจารณาใช้มาตรการทางทหารเพื่อปกป้องพลเมืองของเรา ด้านคิมนำจุนโฆษกประธานาธิบดีค่ะระบุว่าประธานาธิบดีอีแจมยอนค่ะได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหากัมพูชา โดยในวันที่ สิบห้า ตุลาคม รัฐบาลเกาหลีจะส่งคณะทำงานร่วมไปยังกัมพูชานำโดยรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่สอง พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ และหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการปกป้องเหยื่อ และนำผู้ที่เกี่ยวข้องกลับเกาหลีโดยเร็วค่ะ พร้อมขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ระดมทรัพยากรที่มีทั้งหมด ตอบสนองในเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แม่นยำและเด็ดขาดค่ะ ล่าสุดเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ค่ะ ได้โพสต์ข้อความถึงหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ หรือ เจ็ดศูนย์เจ็ด Special Mission Group ค่ะ เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเกาหลีใต้ มีหน้าที่ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และภารกิจอื่นๆ ซึ่งหน่วยนี้ค่ะถือเป็นหนึ่งในหน่วยรบชั้นนำของเกาหลีใต้ มีชื่อเสียงด้านการฝึกฝนที่เข้มข้น และทักษะการรบที่โดดเด่นค่ะ สำหรับหน่วยภารกิจพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ก่อตั้งขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มิวนิกค่ะ ซึ่งบังคับให้รัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะ ต้องจัดตั้งหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย และช่วยเหลือตัวประกันให้ทันการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่จะจัดขึ้นในเกาหลีใต้ค่ะ ในปี พอศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฝูงบินบีของหน่วยเดลต้าฟอร์สเดินทางไปเกาหลีใต้ เพื่อฝึกอบรมกับหน่วยที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ในเดือนกุมภาพันธ์ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ กองพันภารกิจพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด เดิมได้รับการปรับโครงสร้างใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มภารกิจพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด พร้อมด้วยบุคลากรและอุปกรณ์เพิ่มเติม เพื่อให้มั่นใจถึงความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามต่างๆมากขึ้น ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพันเอกแทนที่จะเป็นพันโทค่ะและการปฏิบัติการล่าสุดก็คือเหตุการณ์กฎอัยการศึกเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตามเวลาเกาหลี ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอน ได้ประกาศกฎอัยการศึกระหว่างการปราศัยที่ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ วาย ที เอ็น ค่ะ โดยเขาได้กล่าวหาพรรคฝ่ายค้านประชาธิปไตยว่าเห็นอกเห็นใจเกาหลีเหนือ และดำเนินกิจกรรมต่อต้านรัฐ พร้อมทั้งกล่าวหาพวกเขาว่าเป็นองค์กรอาชญากรที่ทำงานร่วมกับคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือเพื่อทำลายประเทศค่ะ คำสั่งดังกล่าวรวมถึงการห้ามกิจกรรมทางการเมืองใดๆ รวมถึงการรัฐสภาและการระงับเสรีภาพของสื่อมวลชน ประธานาธิบดีค่ะได้ส่งสมาชิกกลุ่มที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ไปยังอาคารรัฐสภา และพยายามเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ซึ่งถูกขัดขวางโดยผู้ประท้วง พบว่าเจ้าหน้าที่บางคนพกกระสุนจำลองแทนที่จะเป็นกระสุนจริงค่ะ หลังจากที่สมัชชาแห่งชาติลงมติให้ยกเลิกกฤษฎีกากฎอัยการศึก เจ้าหน้าที่จาก เจ็ดศูนย์เจ็ด ก็ได้ถอนกำลังออกไปค่ะรัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะได้เรียกให้หน่วยนี้ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายและช่วยเหลือตัวประกันที่อาจเกิดขึ้นจากภัยคุกคามใดๆบนแผ่นเกาหลีใต้เป็นอันดับแรกค่ะ หน่วยนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการลับหลักในการต่อต้านการก่อการร้าย การช่วยเหลือตัวประกัน และกองกำลังตอบสนองรวดเร็วหรือ คิว อาร์ เอฟ ของเกาหลีใต้ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการต่อต้านกองทหารนอกเครื่องแบบจัดตั้งหน่วย คิว อาร์ เอฟ ค่ะของกองทัพบกสำหรับเหตุฉุกเฉินปฏิบัติการพิเศษที่มีความเสี่ยงสูงและอันตรายอย่างยิ่งและภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายในเมืองและช่วยเหลือตัวประกันค่ะ